วันนี้โซเลพาชม X Series Highlander ยกสูงสีเทาเกียร์ออโต้นะคะ ว่าหน้าตาเป็นยังไง มีใครคอมเมนต์มาหาโซเลว่าครั้งที่แล้วพาดูสีขาวมุกไปแล้ว วันนี้อยากเห็นสีเทาเต็มๆคันบ้าง ด้านหลังนี้เลยนะคะ เตรียมจะส่งมอบคุณลินแล้วสำหรับพรุ่งนี้นะคะ คันนี้ลูกค้าดาวน์ไป 300,000 ราคารถตัวนี้นะคะ ค่าตัวน้องอยู่ที่ 992,000 บาทสำหรับเกียร์ออโต้นะคะ เดี๋ยวพาชมรอบคันว่าเป็นยังไงบ้างและฟังก์ชันข้างในหน้าตาเป็นยังไงบ้างนะคะ มาเลยค่ะ ด้านหน้าของ X Series นะคะ ตัวนี้สีเทารู้เลยว่าเป็นบอดี้ใหม่แน่นอนนะคะ เพราะว่า 2023 ผลิตสีเทา Lambo OPEC มาให้แล้วนะคะ เพราะว่าตอนรุ่นปีก่อนเนี่ยจะมีแค่ขาวมุกแล้วก็ดำ ตอนนี้เรามีสีเทาใหม่ล่าสุดมาให้คุณลูกค้าแล้วนะคะ กระจังหน้าเป็นในแบบของ X Series นะคะดำแดงแบบนี้สลับกัน แล้วก็โลโก้ไฮไลท์เลยคือของ X Series จะเป็นสีแดงเฉพาะรุ่น X Series เท่านั้น และที่สำคัญเห็นได้ชัดเลยนะ นอกจากกระจังหน้าด้านหน้าแล้วนะ ตัวคาดแบบนี้นะคะ มีเฉพาะรุ่น X Series เท่านั้นที่ผลิตมาให้นะคะ เป็นแบบเฉพาะรุ่นโดยเฉพาะใครที่ชอบ X Series นะคะ ถ้าเห็นทรงนี้ก็คือต้องถูกใจมากแน่ๆนะคะ เพราะว่าเราผลิตมาให้เฉพาะรุ่นเลยเป็น limited เลยนะคะ ตัวไฟหน้าเป็น Projector Daylight ไฟ LED เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ไฟเลี้ยวไฟตัดหมอกเป็น LED เรียบร้อยแล้วนะคะ บิวมาแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของสเกิร์ต X Series อย่างที่ทราบอยู่แล้ว เรามีมาให้รอบคัน ลูกค้าไม่ต้องไปแต่งเพิ่มเติมเลยนะคะ จัดให้เต็มทั้งคันเลย ตัวล้อแม็กของน้องนะคะ ตัวนี้ล้อแม็กของตัว X Series เป็นล้อแม็กขอบ 18 สีดำนะคะ เป็นดำเฉพาะรุ่น X Series ด้วยนะ รุ่นอื่นไม่มีสีนี้นะคะ แล้วก็มีโลโก้ Isuzu มาให้แบบนี้เรียบร้อยนะคะ ตัวยางนะคะ เป็นตัว Bridgestone แบบนี้นะคะ นี่คือยางล้อแม็กขอบ 18 ยาง Bridgestone ของ X Series ถ้าเป็นเกรด Z เนี่ยจะเป็นสีเงินเงินแต่ X Series เราเป็นให้สีดำเรียบร้อยแล้วนะคะ ไฟเลี้ยวน้องบิวมาแล้วนะคะ ด้านข้างเรียบร้อย เห็นไหมคะว่าโลโก้ X Series เรามีมาให้เลยนะคะ X Series จะมีเฉพาะอย่างเงี้ยหลายจุดมากที่ให้รู้ว่าเป็นของเขา บันไดข้างตัวนี้นะคะ ขึ้นลงสะดวกนะคะ เรามีมาให้เรียบร้อยเนาะแล้วก็ที่สำคัญนะคะ ตัวกุญแจตัวนี้นะคะ เป็นแบบนี้แล้วนะคะ เป็นเหมือนเกรดตัวท็อปเลย แต่แค่สตาร์ทรถจากข้างนอกไม่ได้ กุญแจแบบกดนะคะ แล้วก็มี keyless มาให้ มี Single System มาให้นะคะ สัญญาณขโมยมาให้แล้วสำหรับเกรดนี้นะคะ มาเดี๋ยวโซเลพาดูข้างในว่าเป็นยังไงบ้าง กดเปิดตรงนี้ก็ได้นะ เปิดจากรีโมทก็ได้แล้วแต่ลูกค้าสะดวกนะคะอ่ะมาดูข้างในกันมา ภายใน X Series เป็นแบบนี้ค่ะ หน้าจอของ X Series หน้าจอขนาด 7 นิ้วนะคะ ก็สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้แล้วนะคะ แอร์ยังจะเป็นแบบ manual อยู่นะคะทำแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัวเกียร์เป็นเกียร์ออโต้6 speed นะคะ สามารถปรับลูกเล่นเป็นเกียร์ธรรมดาได้เช่นเดียวกัน ในส่วนของตัวเบาะนะคะ ตัวนี้ก็เป็นเบาะระบายความร้อน Coolmax ที่ไม่กักเก็บความร้อน เป็นนวัตกรรมใหม่เรียบร้อยแล้วสำหรับเกรดนี้ แล้วก็ตัวเบาะเกรด X Series เนี่ยสามารถปรับขึ้นลงความสูงได้แต่ยังเป็น manual อยู่นะคะ ยังไม่ใช่ระบบไฟฟ้า แต่ข้อดีของ X Series รู้ไหมคะ มันคืออะไรก็คือตัวนี้นะคะ ของเราเป็น Push Start ให้แล้วเรียบร้อยนะคะกุญแจแบบนี้เนาะจะเป็น Push Start เรียบร้อยลูกค้าไม่ต้องไขสตาร์ทแล้วนะคะ ซึ่งปกติเนี่ยถ้าเทียบฟังก์ชันกันเนี่ยตัว X Series เนี่ยถือว่าในเกรดฟังก์ชันเนี่ยคล้ายๆตัว Z แต่ตัว Z เขายังเป็นไขสตาร์ทแต่ X Series เรามีมาให้คือลูกค้าไม่ต้องไขสตาร์ทแล้วนะคะ ตัวนี้เป็น Push Start เรียบร้อย ตัวพวงมาลัยนะคะ มีmultifunction เพิ่มเสียงลดเสียงรับสายนะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านขวา ตัวนี้นะคะจะเป็น cruise control นะคะแล้วความเร็วอัตโนมัติเรามีมาให้แล้ว ในตัวฟังก์ชันของตัวนี้นะคะ แบบนี้เลยอ่ะเผื่อใครที่ยังไม่เคยเห็นภายใน X Series นะคะ วันนี้โซเลพาอวดภายในว่าเป็นยังไงบ้าง คันนี้ลูกค้าติดฟิล์มแล้วเรียบร้อยนะคะ เป็นของไฮคูเนาะ เลือกเปอร์เซ็นต์ฟิล์มได้นะคะ ถ้าลูกค้าอยากจะแจ้งยังไงแบบไหนแจ้งเซลเลได้นะคะ มาเดี๋ยวพาไปดูข้างหลังสักนิดหนึ่ง ความกว้างของ X Series นะคะนี่เลยนะคะ ด้านหลังก็กว้างขวางเสมือนรถเก๋งเลยคุณลูกค้าค่ะนั่งสบายข้างหลังเนาะแล้วก็ที่สำคัญเลยนะ ไม่พูดถึงไม่ได้เลย X Series เนี่ยจะมีแอร์หลังมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แบบนี้เลยเนาะผู้โดยสารข้างหลังก็คือปกติเนี่ยห้องโดยสารเราเย็นอยู่แล้ว ยิ่งมีด้านหลังก็ยิ่งแบบเย็นสบายเร็วขึ้นเร็วขึ้นกว่าเดิม เพราะว่าข้างหลังเรามีแอร์มาให้แล้วแบบนี้ อ่ะเผื่อใครสนอกสนใจในส่วนของ Highlander นะคะ เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่แบบว่า ขายดีอีกหนึ่งรุ่นแล้วก็ไม่ต้องแต่งด้วยลูกค้าจะได้ของแต่งมาจากโรงงาน พาดูต่อด้านหลังเลยเห็นไหมคะ roll bar แบบนี้นะคะ มีมาให้เฉพาะรุ่นนี้เท่านั้น รุ่นอื่น ลูกค้าซื้อรุ่นอื่นไม่มีนะคะ ต้องเป็นรุ่นนี้เท่านั้น จะบิวแบบนี้มาเลยมาจากโรงงานเรียบร้อย แล้วก็สเกิร์ตให้รอบคันแบบนี้นะคะ ด้านหลังตัวนี้เป็นไฟ LED เรียบร้อยนะคะ ทั้งข้างๆข้างหลังเลยนะคะ กล้องหลังเราก็บิวมาให้จากโรงงานเรียบร้อย เชื่อมต่อกับตัว จอด้านหน้าเรียบร้อยแล้วก็ X Series อย่างที่บอกเนาะมีคาดหน้าสติกเกอร์ด้านหน้าและสติกเกอร์ด้านหลัง อ่ะ สเต็ปข้างหลังตัวนี้กันชนหลังนะคะ 1 2 ขึ้น 1 2 ขึ้นง่ายเลยง่าย ๆ แบบนี้เลย นี่คือ body 2023 นะคะ เป็นยังไงบ้างถูกใจไหมใครที่ลังเลสีอยู่นะคะ วันนี้เซลเลนำสีเทามาเป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้กับคุณลูกค้าแล้วนะคะ สนใจรุ่นไหนยังไงคอมเมนต์มาได้เลยเดี๋ยวครั้งหน้าเซลเลจะรีวิวตามคอมเมนต์ลูกค้าเลยนะคะ ตอนนี้ไปก่อนเจอกันคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ